สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีหลายคนขอมานะครับผมก็จัดให้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีหาทองวันละล้านเนี่ยนะครับผมมันสามารถทำได้ไหมนะครับจริงๆแล้วมันสามารถทำได้นะครับผมมันมีหลายวิธีที่จะต้องเอามาประกอบกันนะครับผม ก็สำหรับผมเนี่ยทำวิธีไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขั้นแรกนะครับผมนี่เลย ขั้นแรกนะครับในแต่ละเมืองนะครับผมรู้สึกว่าจะสูงสุดได้แค่ประมาณเลเวล30นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณ warp ไปนี่นะครับถ้าเป็นเมืองนี้นะ เมืองแรกนะครับเรากดแผนที่ขึ้นมาครับก็คืออันนี้นะครับอาวิเลียสนะครับอาวิเลียสเนี่ยนะครับพื้นที่ที่คุณจะสามารถฟาร์มได้ตอนนอนนะครับผมก็คือตรงนี้พวกมอนเลเวล10กว่า นะครับพยายามอยู่ในจุดตรงที่มันเกิดตลอดนะครับ มันจะมีจุดเกิดตลอดอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับยืนฟาร์มได้เลยนะครับหรือไม่ก็ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ นะครับแต่ถามว่าเงื่อนไขในการที่เราจะลงมายิงตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่าเอาบางคนก็บอกไม่ตายเหรอครับโดนฆ่าไม่โดนครับเห็นไหมครับมันเป็นพื้นที่สันตินะครับดังนั้นหมายความว่าตรงพื้นที่ขอบเมืองตรงนี้นะครับผมเลเวล12เลเวล1เนี่ยนะครับมันจะไม่โดนฆ่าเวลาคุณมาเปิดนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำมันมีอะไรบ้างครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่หอกที่ใช้ skill โจมตีไกลเนี่ยนะครับคุณจะต้องทำการ swap อาชีพครับนี่ กดที่คลาสตรงนี้ครับแล้วก็เลือกเป็นธนูนะครับเนี่ย คุณจะต้อง swap เป็นนักธนูนะครับผมแล้วก็ไปหาธนูเขียวก็ได้ครับธนูเขียวบวก7มากับซองธนูเขียวบวก7นะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับแล้วคุณก็เปิดแล้วก็คุณก็เดินยิงเลยครับ คุณก็เดินเนี่ยคุณตั้งพยายามตั้ง area ไว้30นะครับคุณอย่าเอานักดาบมาตีนะสมมติว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นนักดาบอย่างเงี้ยนะครับผมต้องเปลี่ยนเป็นธนูนะ ผมถึงจะมาฟาร์มได้ดีนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับมันจะช้านะครับผมมันจะไม่ได้ยอดที่เราต้องการนะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นธนูแล้วเนี่ยในการยิงเนี่ยณตรงนี้เนี่ยใน1คืนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เวลาเรานอนกันนู่นอ่ะ 7-8 ชั่วโมงถูกไหมครับ7-8 ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้อยู่ราวๆประมาณสัก 500,000 ถึง 700,000 นะครับณตอนที่มันไม่ได้คูณทองนะ มันจะได้ประมาณ 500,000 ถึง 700,000 มันขึ้นอยู่กับว่ามีคนแจมคุณหรือไม่มีนะครับแต่จากที่ผมเคยลองเนี่ยคุณต้องหาจุดที่ยืนแบบไม่มีคนแจมนะครับแล้วคุณก็เปลี่ยนเป็นธนูและยิงถึงจะทำได้นะครับต้องเป็นธนูนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวนักดาบเนี่ยมาเดินตีอย่างผมอย่างเงี้ยไม่มีทางถึงแน่นอนนะครับแล้วก็จุดยืนสำคัญนะครับพยายามยืนระหว่างมอน2กองนะครับถ้าเกิดว่าในตรงที่ที่มันแบบว่าตายแล้วเกิดเลยเนี่ยมันมีแต่คนยืนเยอะใช่ไหม คุณก็พยายามยืนให้มันคาบเกี่ยวมอน2กองนะครับแล้วก็ตั้งระยะนะครับผมในการโจมตีเนี่ยเอาไว้ที่30นะครับผม อย่าให้ไกลจนเกินไปถ้าไกลจนเกินไปเนี่ยมันจะวิ่งไปกองอื่นมันเสียเวลา นะครับดังนั้นเนี่ยให้มันตีอยู่2กองเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่ผมทำเนี่ยได้เลยหรือไม่ก็คุณจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เนี่ยมอนตายแล้วเกิดเร็วเห็นไหม ตรงเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ดูนะตรงนี้ตาย นะครับ ไปดูนะ ปึ๊บแล้วก็จะไปกองนู้นต่อเห็นไหม ซึ่งตรงเนี้ย มันตายเกิดทันกันพอดีเห็นไหม2กองก็ตรงที่ผมอยู่เนี่ยถ้าคุณใช้ธนูเนี่ยผมบอกเลยว่ามันต้องได้แน่นอนครับ เวลาคุณนอน 7-8 ชั่วโมงบางคนนอนเป็น10 ชั่วโมงถูกป่ะ ดังนั้นตื่นมาเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ราวๆนู่นเลยครับ 400,000 ถึง 700,000 นะ 400,000 ถึง 600,000 แล้วกันผมให้ไว้ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคนนอนนานๆนะแต่ถ้านอนน้อยหน่อยก็นั่นแหละ 400,000 นะครับประมาณนี้โอเคนะครับนี่คือจุดแรกนะที่เราทำให้เราได้เงินประมาณ 600,000 นะครับทีนี้ต่อมานะครับถามว่าเราจะทำยังไงอีกครับถ้าเกิดว่าเราจะหาเงินจำนวน 400,000 ที่เหลือนะครับผมให้เราไปที่นี่เลยครับแดนแห่งความรุ่งเรืองชั้น2ผมคิดว่า หลายๆคนฟาร์มได้แล้ว บางคนยังติดแต่ว่าชั้น1ได้ดีกว่านะครับแต่ผมจะบอกให้ว่าชั้น2ยังไงก็ดีกว่าครับ ชั้น2มีทั้งเหรียญที่ขายได้มีทั้งอันเนี้ยนะครับผมคำสั่งกิวที่ขายได้มีทั้งถุงแร่ที่ขายได้โมริออนที่ขายได้นะครับและมีจุดที่เกิดมอนตลอดด้วยผมจะพาไปให้ดูนะครับ คุณวาร์ปเข้าไปเลยครับที่ชั้น2นะครับ นี่ คุณเห็นตรงนี้ไหม จุดเนี้ยคุณพยายามเข้ามานะครับผมจะบอกให้ว่าพยายามเข้ามาตอนที่มันไม่มีคนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับผมจะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วในการฟาร์มนะครับ ยังมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่าเวลาผมเข้ามาฟาร์มเนี่ยผมก็มีพื้นที่ในการฟาร์มตลอดนะแต่ว่าคุณต้องเลือกช่วงเวลาดีๆนะครับผม เพราะว่ามอนตรงนี้เนี่ยมันจะกลายแล้วเกิดตลอดเห็นไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปตีมอนตรงอื่นนะครับ คุณไปตีมอนตรงอื่น เนี่ยตรงเนี้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวยิงไกลไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าตรงจุดที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะเดินใกล้ๆเดินตีเดินตีเดินตีเหมาะสำหรับตัวตีใกล้แต่ถ้าเป็นตัวตีไกลไม่จำเป็นต้องไปยืนตรงนั้นนะครับตัวตีไกลเนี่ยมายืนตรงนี้เลยก็ได้นะครับตรงที่ผมอยู่เนี่ยหรือไม่ก็ตรงอื่นตรงที่มันยืนคาบเกี่ยวมอน2กองนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราเป็นตัวตีไกลนะครับไม่ใช่ในกรณีที่เราเป็นตัวตีใกล้เราจำเป็นต้องยืนจุดนั้นนะครับ เนี่ยจุดที่ผมบอกก็คือเวลาคุณ warp เข้ามาถึงแล้วคุณก็หันหลังแล้วเดินเลยครับ เนี่ยจุดเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวตีใกล้นะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่เนี่ยแน่นอนคุณต้องได้แน่นอนนะครับทองอ่ะนะครับ200,000 ถึง 300,000นะครับผม 200,000 ถึง 300,000เนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนนะครับและที่สำคัญเนี่ยยังไม่รวมว่าเวลาคุณได้โมริออนหรือว่าคุณได้ถุงทองมาขายอีกถูกป่ะ ก็เนี่ยจบไปนะครับได้ไปอีก200,000 300,000แค่นี้ก็เกือบครบล้านแล้วนะครับทีนี้มันยังมีอีกครับผมวิธีที่จะทำให้มันแบบว่าถึงล้านแน่นอนหรือทะลุล้านไปเลยนะครับก็คือ อยู่ตรงนี้ครับเวลาเราฟาร์ม quest ม่วงนะครับเราก็จะได้เพิ่มมาอีกถูกไหมครับเนี่ย เวลาเราทำ quest รายวันนะครับเนี่ยพวกแต่ละ quest เนี่ยมันมีเป็นป่ะเป็นหมื่นเลยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยคุณเอาง่ายๆนะ เอาแบบว่าเดี๋ยวผมตีต่ำๆให้ เนี่ยคุณทำปกติกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ30กว่าขึ้นไปอยู่แล้วป่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นหมื่นถูกป่ะ มันเป็นหมื่นนะเห็นป่ะ quest ละหมื่นคุณทำ30 quest ได้เท่าไหร่ครับ300,000อยู่แล้วเนี่ยแค่นี้ก็ทะลุล้านแล้วถูกป่ะ ง่ายๆเลยนะครับ กดที่ quest ครับ กดที่ quest ขึ้นมาเห็นป่ะแล้วก็รายวัน เนี่ยคุณ run auto เลยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณไม่ไหวคุณก็ run ตั้งแต่30ก็ได้ หรือคุณจะ run ตั้งแต่32ก็ได้เพราะยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณ run ไปเนี่ยนะครับคุณทำหมดอ่ะ อย่างน้อยในหน้า51 53เนี่ยคุณทำได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสายเติมน้อยนะครับหรือว่าสายฟรีที่เล่นมาตั้งแต่วันแรกนะครับยังไงคุณก็ไหวครับ ยังไงก็ไหวมันยังมีคนที่บอกไม่ไหวเลยนะ ในกิลเนี่ยผมเนี่ยที่เล่นกันอยู่เนี่ยนะครับมีสายฟรีเยอะแยะครับเขาฟาร์มเงินขายกันทั่วไปนะครับเขายังลงกันไหวเลยครับ51 53เนี่ยนะครับใครบอกไม่ไหวเนี่ยผมบอกให้เลยว่าคุณพิจารณาตัวเองครับ ว่าคุณเล่นผิดทางแล้วครับ หรือว่าคุณเล่นไม่เป็นครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องหาวิธีครับเพิ่ม skill ของตัวเองนะครับดังนั้นง่ายๆว่านะครับ30 quest ต่อวันเนี่ยนะครับคุณได้แล้วแน่ๆครับ300,000นะครับเนี่ยก็ทะลุล้านแล้วนะครับที่ผมบอกเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครยังอยากได้มากกว่าล้านหนึ่งนะครับมันมีอีกครับสมมุติว่าผมฟาร์มเซต ความอันนี้นะครับ กดที่ dungeon ก่อนผมฟาร์มตรงนี้หมดแล้วในจริงๆอ่ะใน dungeon ที่ลงเนี่ยนะครับซากโบราณคุณก็ได้เงินอีกนะ เนี่ยเวลาคุณลงตรงนี้อย่างน้อยคุณก็ได้แล้วแสนสองแสนนะครับผม ยังไงคุณก็ได้เพิ่มอ่ะนะยังมีวิหารอีกนะครับไปหาเงินเพิ่มแต่ว่าเราไม่ต้องไปนับมันแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปนับทีนี้นะครับเราไปดูตรงนี้ครับสมมติว่าผมฟาร์มครบหมดแล้วเนี่ยนะครับถามว่าผมจะไปไหนต่อนี่ ผมก็ไปยืนฟาร์มอย่างนี้เลย ผมจะไปยืนฟาร์มมอนตามปกติ ถามว่าไปฟาร์มตรงนี้ได้อะไรครับได้ดิครับ บอกเลยว่าได้เยอะด้วยครับ มอนตรงนี้นะครับผมจะเช็ค rate ให้ดูก่อนนะครับนี่อย่างจุดตรงนี้ที่อยู่เห็นไหม เนี่ยเห็นป่ะมันมีถุงทองครับมันมีถุงทองมันมีขยะเห็นป่ะสองอย่างนี้นะครับอันนี้คุณเลือกเอาเลยนะไม่ใช่มันต้องมาตรงนี้นะครับ ตรงอื่นก็มีนะครับเอาตรงที่เราไหว นะครับพอคุณมาตรงนี้เนี่ยนะครับคุณก็ทำการตีเลยนะครับ เนี่ยคุณก็โจมตีไปครับคุณปล่อยไปเลยครับทั้งวัน คุณปล่อยไปเลยทั้งวันถามว่าอ้าวแล้วมันได้ตังค์ยังไงใช่ไหมครับอย่างน้อยเนี่ยเงินจะต้องได้เป็นแสนแสนแสนสองแสนถ้าเกิดในกรณีที่คนที่เลือดไม่ลดแล้วนะครับแนะนำว่าให้อยู่ตรงจุดที่คุณเลือดไม่ลดแล้วถูกป่ะ นะครับพอเลือดมันไม่ลดเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยในการซื้อยามันก็ไม่จำเป็นถูกป่ะ ทีนี้นะครับ มันจะได้อะไรมาอีกครับมันจะได้ขยะมาขายครับนี่ เนี่ยมันจะได้พวกขยะมาขายเห็นป่ะ พวกขยะที่เราไปปล่อยเนี่ยพวกหน้าไม้เนี่ยพวกอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะดูดิอันนึงเนี่ย70เห็นป่ะ มันแพงนะครับแล้วถามว่าอ้าวแล้วเราจะได้ทองยังไงอ่ะนี่ไงครับคุณก็เอาไปซื้อดิครับ ถุงทองนะถุงก็30กว่าเองครับ คุณดอกขยะมาชิ้นหนึ่งคุณซื้อได้2ถุงไอ้เหี้ยถุงหนึ่ง70,000เนี่ยถุงหนึ่งไปโยระได้70,000 2ถุงก็140,000แล้วอ่ะ คุณดอกขยะชิ้นหนึ่งคุณได้140,000อ่ะผมบอกเลยอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ได้แค่ล้านเดียวด้วยนะ ขั้นต่ำมา1 ล้านครับผมจะบอกให้ว่าขั้นต่ำมันคือ1 ล้านถ้าคุณจะฟาร์มทองจริงๆอ่ะวันหนึ่งอ่ะคุณฟาร์มได้1 ถึง 3 ล้านเลยครับ ถูกไหมถ้าเกิดว่าจุดประสงค์ของคุณต้องการจะฟาร์มทองซื้อ skill ดังนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะ drop อะไรมาก็แล้วแต่คุณทำการเปลี่ยนมันให้มันเป็นทองให้หมดนะครับมันก็ได้เยอะแล้วนะครับขยะชิ้นหนึ่งนะครับมันขายได้2ถุงถูกป่ะถ้าตรงที่ผมอยู่นะ หรือถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณไม่ไหวอ่ะคุณไม่ไหวนี่เลยคุณไป51อ่ะคุณไป51 51เนี่ยนะครับมันก็มีถุงทองอยู่ดีนะครับเขี้ยวอันนี้เนี่ยจริงๆรู้สึกว่าจะแพงนะเดี๋ยวรอดูว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ64คุณก็ซื้อได้เกือบ2ถุงอยู่ดีถูกป่ะ อ่ะนี่คือมอน51เลยนะกระบองอันนี้อาจจะถูกหน่อย อ่ะ24เต็มที่ยังไงคุณ drop ของอ่ะขยะคุณอยู่ตรงเนี้ย ใน1ชั่วโมงเอางี้นะกันผมให้คุณชั่วโมงละชิ้น อ่ะเอางี้นะกันผมให้คุณชั่วโมงละชิ้น ดังนั้นใน1วันเนี่ยผมบอกเลยมันได้ทะลุครับทะลุ2ล้านด้วยนะครับเนี่ย ที่ผมไล่มาให้คุณดูต่างๆนานาว่าสิ่งที่คุณต้องทำหรือว่าทำแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยนะครับมันได้เกินแน่นอนนะครับผมการันตีได้เลยว่ามันทะลุ2ล้านนะครับถ้าทำตามวิธีที่ผมบอกทั้งหมดนะครับแล้วฟังให้จบในคลิปนี้นะครับผมยังไงคุณก็ได้แน่นอนนะครับผม2ล้าน3ล้านด้วยซ้ำนะครับแต่ผมจะตีให้ต่ำๆเลยวันละล้านนี่คือแบบแม่งโคตรขี้หมาเลยครับดังนั้นน่ะไอ้ skill 9ลง9ล้านน่ะคุณไม่ต้องไปทำอย่างที่เขาว่าครับโอ้ยตุนถุงทองตุนนู่นตุนนี่คุณไม่ต้องรีบขนาดนั้นครับ คนที่รีบอ่ะคือคุณให้แต่สุลต่านเขารีบไปเถอะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบครับเราต่อให้เรามี skill อ่ะเราก็ไปตีสู้เขาไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าโอ้ยเนี่ยคุณต้องทำตามวิธีที่สุลต่านเขาว่าเราต้องดึงทองไว้เตรียมแผ่นหน้าแผ่นนู้นแผ่นนี้บ้าเหรอครับคุณของยังไม่ได้เท่าเขาเลยนะครับต่อให้คุณมีโคตรพ่อ skill คุณก็ไปตีสู้ใครเขาไม่ได้นะครับดังนั้นน่ะก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณต้องดูตัวเองก่อนว่าอยู่ในบรรทัดฐานไหนนะครับแล้วคุณก็เล่นตามไปใน step หรือว่า roadmap ของคุณเองดูเพื่อที่ให้เป็นความรู้นะครับว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อใดๆยังไงนะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าดูแล้วไปเอามาทำตามทั้งหมดทุกอย่าง คุณก็ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันคนละ weight กันครับดังนั้นน่ะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับวิธีที่ผมบอกคุณไปเนี่ยแน่นอนอ่ะผมการันตีได้เลยมันต้องไม่ต่ำกว่า1 ล้านถ้าจะเอาจริงๆผมบอกเลยมันต้อง2 ล้านถึง3 ล้านด้วยซ้ำต่อวันนะครับมันไม่ยากครับ step ผมไล่มาให้คุณฟังหมดแล้วนะครับว่าการฟาร์มมันยังไงบ้างใดๆนี่ยังไม่รวมนะว่ามันมี ไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรวะนี่ raid dungeon ตรงนี้อีกนะครับเนี่ยเวลาคุณลงอ่ะเห็นปะ มันลงได้3 ครั้งครับมันลงได้3 ครั้งเนี่ยถ้าคุณเฉลี่ยไปเลยอาทิตย์หนึ่ง3 ครั้งเนี่ยคุณได้เงินจากตรงนี้มาอีกเท่าไหร่เนี่ยสมมติคุณลงระดับ2แล้วกัน เนี่ยคุณก็ได้แม่งล้านหนึ่งแล้ว ตรงนี้ก็มีอีกนะครับเงินนะหรือคุณจะเฉลี่ยลงวันละครั้งวันละครั้งก็ได้เนี่ยอ่ะ 350,000 350,000โอ้ ยังไงก็เก็บง่ายครับทองอ่ะ แต่ มันอยู่ที่คุณใช้บางคนน่ะไม่รู้ว่าในการคราฟของนู่นนี่นั่นสร้างของนั่นนี่เนี่ยมันกินเงินของคุณไปเยอะนะครับผมบางคนน่ะไม่รู้บางคนก็ไป warp บ่อย warp ไปนั่นไปนี่ไปนู่น warp ตายออก warp ตายออกนึกออกปะ ใช้ warp สุรุ่ยสุร่ายนะครับไม่ดูเลยครับว่ามันเท่าไหร่ยังไงใดๆหรือว่าการรีหา quest guild ในแต่ละวันกดอย่างเดียวเลย 12,000 12,000ไม่ได้ดูเลย นะครับผมดังนั้นก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเงาะ Channel นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่จะ donate seed ยังไงก็ กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ